สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเย็นๆกับพระชุดสายวังนะครับพี่ๆก็จะไปรับชมรับฟังนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับก็เช่นเคยนะครับเราตามธรรมเนียมช่องเราเลยนะครับอันนี้ครับที่ สี่หมื่นสามพัน นะพี่นะ อี พี นี้นะครับก็องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะครับอ่าคืนกำไรให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับนะคืนกำไรให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับ อ่าไม่เสียเวลานะครับ อ่าเริ่มเลยเนาะ อ่ารายการที่หนึ่งครับองค์นี้ครับอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ อ่ามีเส้นกรอบกระจกนะครับนะมีเส้นกรอบกระจกสันแข้งคมนะครับ อ่าด้านหลังนะครับมีหนังสือ อ่าอักษรจีนนะครับเนาะหนังสืออักษรจีนนะครับ อ่ะองค์นี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับรายการที่สองนะครับโอ้โหองค์นี้ครับพี่เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ครับมีเม็ดแร่ดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับแล้วก็มีเม็ดพระธาตุเนาะ อ่าเนี่ยครับองค์นี้นะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับมีลูกปัดแก้วด้วยนะครับ นี่ครับอ่ามีลูกปัดแก้วด้วยนะครับอ่ารายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามนะครับอ่า อี พี นี้ก็จะไม่ได้ลงกล้องเช่นเคยเนาะเพราะว่าพระค่อนข้างมาเยอะนะพี่นะ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพุทธศิลป์อู่ทองนะครับเห็นไหมเข่านี่จะ จะใหญ่เนาะ อ่า เนี่ยจะฐานนี่จะคล้ายๆพิมพ์เจดีนะครับแต่ไม่ใช่พิมพ์เจดีนะพี่นะเพราะว่าดูที่เข่านะครับนะ อ่าองค์นี้ครับพุทธศิลป์อู่ทองนะครับด้านหลังครับ อ่าหลังภาษาจีนเนาะอ่าแล้วเป็นเนื้อเบญจรงค์ด้วยนะพี่นะเนื้อเบญจรงค์นะครับอ่ารายการที่สามครับ ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ อ่าองค์นี้มีใบหูด้านซ้ายเนาะอ่า นี่ครับมีผงชอกผงพุทธคุณเลยนะครับนะผงชอกผงพุทธคุณเลยนะครับ อ่าด้านหลังครับเป็นตาโล่ นะครับด้านหลังเป็นตาโล่นะครับนะ อ่าด้านหลังเป็นตาโล่นะครับอ่ะตรงนี้นะครับรายการที่สี่นะครับนะรายการที่สี่ครับ ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่มีหน้ามีตานะครับเนาะแล้วก็มีเม็ดแร่โอ้โห อี พี นี้อ่ามีมาแล้วนะครับ ใครปิดได้ก่อนก็ปิดเลยนะครับอันนี้ก็ เอฟ ซี เราชอบกันมากเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมว่าจะมีเม็ดแร่อัญมณีนะครับอ่าองค์นี้มีหน้ามีตาเนาะอ่ะรายการที่ห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่หกนะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อตะกั่วดำถ้ำชานะครับเกศทะลุซุ้มนะครับด้านหลังนะครับมีภาษาจีนนะครับอ่านี่ครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับนะเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับอ่ารายการที่หกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่ครับอันนี้ครับเป็นอ่าพุทธศิลป์น่าจะเป็นของ อ่าเชียงแสนนะครับ อ่าเกศ องค์นี้ครับจะค่อนข้างคดเลยนะพี่น้องเนี่ยครับสวยดีนะครับนะองค์นี้พิมพ์แปลกดีครับแล้วมีเม็ดแร่ดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเนาะเนื้อขาวนวลนะครับ เนื้อขาวนวลเลยอ่ะองค์นี้นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นสมเด็จอ่า พิมพ์ <coughs> อ่าเป็นพิมพ์ ปกโพอ่าเนื้อสบู่เลือดนะพี่นะเป็นอ่าเนื้อสบู่เลือดเนาะ อ่านี่ครับสวยๆเลยนะครับ เก่าๆครับคาบไข่ขึ้นเต็มเลยนะครับอ่ะรายการที่แปด นะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับกลักไม่ขีดนะครับองค์นี้จะลงรักนะพี่นะ องค์นี้จะลงรักปิดทองมาด้วยนะครับนี่ครับโอ้โหองค์ค่อนข้างหนาเลยนะพี่นะ อ่ารายการที่เก้าครับ ต่อไปครับรายการที่สิบครับอ่ามีมาสององค์นะพี่นะนี่ครับองค์ใหญ่เนื้อหามวลสารเยอะนะครับนะอ่านี่ครับพิมพ์กลักไม้ขีดลงรักบิดทอง นะครับรายการที่สิบนะพี่นะอ่านี่ครับรายการที่สิบ ต่อไปครับรายการที่ อืมอ่าสิบเอ็ดเนาะอันนี้ครับเป็นเอ่อสมเด็จคะแนนนะครับพิมพ์ไพ่ตองนะครับอ่าพิมพ์ไพ่ตองนะครับ อ่าจะองค์เล็กนะครับอ่าองค์นี้จะองค์พิมพ์ทรงเล็กเลยนะพี่นะ คู่ละสามร้อยนะพี่นะองค์นี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับนี่ครับคู่ละสามร้อยนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ อ่านี่ก็เหมือนกันนะครับคู่ละสามร้อยนะครับ <coughs> อ่าตกองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะพี่เนาะบอกเลยว่า อี พี นี้เราคืนกำไรให้จริงๆนะครับ อ่าเนี่ยครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ อ่ามีอีกคู่หนึ่งนะพี่นะมีอีกคู่หนึ่งนะครับอ่านี่ครับมีหลากหลายพิมพ์เลยนะพี่นะ อ่ามีคู่หนึ่งเป็นอ่าคะแนนไพ่ตองนะครับนะคะแนนไพ่ตองนะครับอ่าองค์เล็กเนาะ เนี่ยครับอ่ารายการที่อ่าสิบสามนะครับนะรายการที่สิบสาม ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ อ่านี่ครับพี่ บอกเลยว่าตอนแรกผมจับคู่นะครับได้สององค์นี้นะครับแต่ผม กับตอนจัดพระน้องนี่เหลือองค์นี้ก็เลยอ่ะเอามาแถมใส่ให้เลยนะครับ เป็นสามองค์นะครับ สามองค์ร้อยนะพี่นะ เนี่ยครับสามองค์ร้อยเลยนะครับโอ้โห คุ้มมากๆนะพี่นะนี่อันนี้เป็นเนื้อเบญจรงค์เนาะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสมเด็จมีแร่ตะไบทองทุกองค์นะครับ มีแร่ตะไบทองทุกองค์ทุกองค์นะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านทุกองค์เลยนะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับทุกองค์ อ่ะองค์นี้นะครับรายการที่อ่าสิบสี่นะครับนะรายการที่สิบสี่ สามองค์เลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับพี่ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับลงรักดำนะครับด้านหลังครับพี่เป็นก้างปลายาวๆแบบนี้เลยนะครับมีก้างปลายาวๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเนื้อค่อนข้างแกร่งดีนะครับเนื้อค่อนข้างแกร่งดีเลยอ่ะองค์นี้นะครับรายการที่อ่าสิบห้านะครับนะสิบห้านะครับลงรักดำนะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับอ่ามีอีกหนึ่งองค์นะครับเนาะหลังก้างปลานะครับนะหลังก้างปลานี่ครับ ลงรักด้วยนะครับ องค์นี้ลงรักด้วยนะครับนี่ครับ อ่าชอบถูกใจนะครับเนาะปิดกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ยครับสังเกตนะครับเนาะว่ารักนี่ก็ค่อนข้างแห้งเหมือนกันนะครับนะองค์นี้ครับรักก็ค่อนข้างแห้งเหมือนกันเนาะ อ่ารายการที่อ่าสิบหกนะครับ ต่อไปครับรายการที่อ่าสิบเจ็ดนะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสำริดเงินนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับนี่ครับผิวโลหะนะครับมีการหดการยุบการย่นนะครับเป็นธรรมชาติดีนะครับพี่ องค์นี้นะครับอ่านี่ครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่อ่าสิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่อ่าสิบแปดนะครับนี่ครับพี่นานๆจะมีมาทีนะครับ พิมพ์อ่าสมเด็จพิมพ์ลุงพุทธเนื้อเบญจรงค์นะครับอ่ามีแร่เหล็กนะครับนะมีแร่ตะไบเหล็กนะครับ โอ้โหนี่ครับเนื้อเบญจรงค์นะครับสวยมากเลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้เนื้อเบญจรงค์นะครับอ่านี่ครับมาแล้วนะครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพุทธศิลป์ก็อู่ทองนะครับเนาะอู่ทอง ส่วนด้านหลังครับพี่เอ่อเป็นเนี่ยครับพระธาตุพนมนะครับนะด้านหลังพระธาตุพนม อ่าองค์นี้เป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับนะองค์นี้เป็นเนื้อสบู่เลือดเนื้อสีแดงนะครับเนาะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับรายการที่อ่าสิบเก้านั่นเองนะครับนะรายการที่สิบเก้านะครับ อ่าต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองอีกหนึ่งองค์นะครับอ่าเมื่อกี้องค์สีแดงนี่เนื้อสีดำนะครับด้านหลังเป็นพระธาตุพนมนะครับนะด้านหลังเป็นพระธาตุพนมสวยๆเนื้อแกร่งๆแบบนี้เลย นะครับนะเนื้อแกร่งๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหเห็นไหมว่าพิมพ์ใหญ่อู่ทองนี่ อ่าเข่าเขาจะใหญ่นะครับแล้วก็ชิดอ่ามีเส้นชายจีวรนะครับองค์นี้ครับ อ่าหลังพระธาตุพนมเนาะอ่าองค์นี้ครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อไปครับอ่ารายการที่อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับอ่ามีเส้นกรอบกระจกเกตทะลุซุ้มนะครับนะอกผายนะพี่นะเห็นไหมอกองค์นี้ครับผายขึ้นมาเลยนะครับ อ่าเนื้อหาเก่าๆนะครับด้านหลังครับพี่เป็นหลังภาษาจีนนะครับมองเห็นตามด้านหลังก็มีตามรอยรอยปีนะครับนะตามอายุการเวลาขององค์พระนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับอือ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับอ่าองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์สุโขทัยนะครับนะอ่านี่ครับสันแข้งคมนะครับอกผายเลยนะครับพี่มีเส้นกรอบกระจกนะครับ คาปูนเปลือกหอยเกศทะลุซุ้มนะครับ หลังเป็นหลังภาษาจีนด้วยนะครับนะองค์นี้ครับเป็นหลังภาษาจีนนะครับอ่านี่ครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่ อ่ายี่สิบสองนะครับนะยี่สิบสองนะครับผมเนื้อขาวๆนวลๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่อ่ายี่สิบสามนะครับองค์นี้ครับ เป็นสมเด็จลุงพุทธเนื้อเบญจรงค์นะครับนะอ่าเนื้อเบญจรงค์เลยนะครับ อ่าเนื้อแกร่งดีครับเนื้อแกร่งดีครับพี่องค์นี้ครับ อ่านี่ครับพระค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะพี่นะพระค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ อ่าเห็นไหมว่าภูมิอ่าพิมพ์ลุงพุทธเนาะอกล่องนะครับพระพักเสียมเนาะอ่ารายการที่อ่ายี่สิบสามนะครับนะรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปนะครับอ่ารายการที่ยี่สิบสี่ครับโอ้โหดูครับพี่ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อแตกลายงาเนาะอ่าซุ้มโค้งสวยเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อแตกลายงาเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่อ่านี่ครับ อ่าด้านหลังมีคำว่ารวยเนาะ อ่าใครได้ไปก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเนื้อองค์นี้ก็แก่ตังอิ้วนะครับขอบตัดครูดนะครับ มีรอย อ่าแตกลายงานะครับนะมีเขาเรียกว่าแตกลายงาเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับนะรายการที่ยี่สิบสี่นะครับจำให้แม่นจำให้ดีนะพี่เนาะ ต่อไปครับอ่ารายการที่ยี่สิบห้านะครับ อ่าองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์อ่าลุงพุทธนะครับ อ่ามีเส้นกรอบกระจก องค์นี้มีการอ่าปิดทองร่องชาตินะครับแล้วก็ฝังมุกตรงกลางหน้าอกองค์พระนะครับเนาะ อ่าส่วนด้านหลังครับพี่เป็นหลัง อายันแปดทิศนะครับแล้วก็มีหงส์นะครับนี่ครับแล้วก็มีมังกรนะครับเป็นยันของคนจีนนะครับอันนี้ครับ อ่าสมัยนั้นนะครับคนจีนก็เข้ามามีบทบาทนะครับเนาะอ่าองค์นี้ครับรายการที่อ่ายี่สิบห้าครับพี่นี่ครับเนื้อแกร่งๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่อ่ายี่สิบหกนะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่อ่าเป็นพิมพ์ลุงพุทธเนาะอ่านี่ครับ เนื้อเบญจรงค์นะครับมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับมีแร่ตะไบทองแร่เหล็กเอยนะครับอือหือนี่ครับ อ่า สวยๆเลยนะครับนี่เม็ดผงช็อกผงวิเศษนะครับนี่ครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับนะรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นท่านสมเด็จโตนะครับแหวกม่านเนาะลงรักนะครับเนื้อแกร่งนะครับนี่มีลงอักขระนะครับ มีอักขระด้วยนะอ่าพิมพ์นี้มีอักขระด้วยนะครับด้านหลังมีก้างปลานะครับนะ ด้านหลังมีก้างปลานะครับสวยๆเลย อ่ะองค์นี้นะครับรายการที่อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับนะยี่สิบเจ็ด ต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่านี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับโอ้โหเนื้อเป็นตะข่ายเลยนะพี่นะเนี่ยครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆเลยนะครับอ่าเป็นเนื้อตะกั่วดำถ้ำชานะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วดำถ้ำชานะครับ โอ้โหดูครับพี่ดูผิวโลหะนะครับอืมเนี่ยครับธรรมชาติเลยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่อ่ายี่สิบแปดนะครับนะรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ไพ่ตองนะครับ อ่าเป็นพิมพ์ไพ่ตองนะครับอันนี้ก็เห็นถามหากันเข้ามาเยอะเลยนะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์ไพ่ตองที่อ่าสมเด็จโตเป็นเอ่อคนสร้างขึ้นมานะพี่นะนี่ครับพิมพ์นี้นะครับอ่าเนื้อหามวลสารนี่เป็น นี่ครับจะคล้ายๆเนื้อสมเด็จเลยนะครับเข้าไปทางโซนเนื้อสมเด็จเลยนะครับพี่เนี่ยครับ เห็นไหมอ่าเนี่ยครับอือ อ่ะรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับ อ่ามีมาสององค์นะครับนะมีมาสององค์พร้อมกรอบนะครับเนาะเกี่ยวสร้อยขึ้นอ่าขึ้นคอได้เลยนะครับคล้องขึ้นคอได้เลยนะครับ เนี่ยครับจะออกไปทางโซนเนื้อสมเด็จนะครับนะมีพวกคราบไขต่างๆนะครับ อ่าเนี่ยครับ สวยงามเลยนะพี่นะมวลสารเยอะด้วยนะพี่นะแบบนี้ครับองค์ยาวแบบนี้เนาะมวลสารเยอะด้วยครับ รายการที่สามสิบนะครับ อ่าต่อไปนะครับรายการที่อ่าสามสิบเอ็ดนะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพระกิ่งนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับนะกิ่งจุฬาลงกรณ์นะพี่นะกิ่งจุฬาลงกรณ์มีโค้ดเมล็ดงานะครับองค์นี้มีการปิดทองมานะพี่นะองค์นี้มีการปิดทองนะครับเนี่ยครับ ใต้ก้นนะครับมีอักขระด้วยนะครับนะนี่ครับรอยจาน ใต้ก้นนะครับมี รอยจานอักขระนะครับนะจานอักขระพิเศษเลยนะครับรายการที่อ่าสามสิบเอ็ดนะครับนะสามสิบเอ็ด ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับ อ่านี้ครับเป็นท่านสมเด็จโตนะครับนะประดับเพชรประดับพลอยนะครับด้านหลังพี่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเนื้อคดไม้สักนะครับคดไม้สักที่เนื้อไม้กลายเป็นหินนั่นเองนะครับเนาะเนื้อไม้กลายเป็นหินนั่นเอง อ่ะนี่ครับเป็นท่านสมเด็จโตนะครับประดับเพชรประดับพลอยนะครับ อันนี้ครับเนื้อแข็งแกร่งเลยนะพี่นะเนื้อแข็งเลยนะครับอ่าองค์นี้นะครับรายการที่สามสิบสองนั่นเองนะครับ ต่อไปครับรายการที่อ่าสามสิบสามนะครับโอ้โหดูครับพี่นี่เนื้อนุ่มๆนะครับมีคราบปูนเปลือกหอยนะครับมีมวลสารชัดเจนแบบนี้ครับพิมพ์ทรงใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลยนะครับพี่ใบหน้าท่านสมเด็จโตชัดเจนครับอ่าด้านหลังมีรอยกดเนื้อเกินนะครับนะ อ่ะเนื้อหนึกนุ่มนะครับมีปูนเปลือกหอยเนาะ อ่ะองค์นี้นะครับรายการที่สามสิบสามนะครับนะสามสิบสาม ต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับอ่าองค์นี้ครับอ่าเป็นพระอ่าเป็น อะไรนะเดี๋ยวขออนุญาตตีศูนย์อ่าตีศูนย์หลวงพ่อเงินนะพี่นะตีศูนย์หลวงพ่อเงินนะครับด้ามเป็นหลวงพ่อเงินสองหน้านะครับ <coughs> อ่าเนี่ยครับด้ามเป็นอ่าหลวงพ่อเงินสองหน้านะครับโอ้โห นี่ครับนี่แล้วมีอักขระนะครับนะมีอักขระด้วยนะครับ อ่านี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินสองหน้าด้วยนะครับพี่อ่าเป็นตีศูนย์นะครับอ่าองค์นี้นะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะครับ อ่านี่ครับเห็นถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะพี่นะ อ่าองค์นี้ครับเป็นพระกิ่งปวเรศสองหน้านะครับพี่เนื้อสำริดนะครับองค์นี้ครับมีคราบสนิมแดงสนิมหยกเขียวด้วยนะครับ อ่านี่ครับอู้พระเก่าเนื้อหาดีนะครับพี่ได้สองหน้าได้สององค์เลยนะพี่นะ อ่ะองค์นี้นะครับรายการที่สามสิบห้านะครับนะสามสิบห้า ต่อไปครับรายการที่สามสิบหกนะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นเอ่อเนื้อสำริดเงินนะครับนะพิมพ์ใหญ่นะครับพี่โอ้โหหลังเรียบนะครับนะแต่จะมีรอยยุบรอยย่นเนาะอ่าชัดเจนนะครับ อ่าองค์นี้ครับรายการที่ อ่าสามสิบหกนะครับนะสามสิบหกนะครับพี่ อ่าสวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนะพิมพ์ใหญ่เนื้อทองเหลืองมีลายฉลุดอกพิกุลนะครับแล้วก็โค้ดเนาะ อ่าด้านหลังแล้วพี่เป็นนี่ครับอ่ารูปเหมือนท่านสมเด็จโตนะครับนี่ครับสมเด็จกลิ่งนะครับนี่วังหน้าเนี่ยครับปู่โตนะครับโค้ดสมเด็จโตนะครับ อ่าเป็นรูปเหมือนท่านสมเด็จโตนะครับ อ่าองค์นี้มีกลิ่งด้วยนะครับพี่องค์นี้มีกลิ่งด้วยนะครับกิ่งเขย่าดังเลยนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อ่ะองค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับนะรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบแปดครับ อ่าองค์นี้ก็เป็น สมอ่าไม่ใช่สมเด็จติดปากนะพี่นะ อ่าเป็นพระกริ่งปาวเลศสองหน้านะครับนะเนื้อสำริดนะครับโอ้โหดูครับพี่มีคราบสนิมแดงนะครับเนี่ยครับเก่าๆเลยนะครับ อ่ามีเนี่ยครับดูครับเป็นพระกิ่งปาวเลศ สองหน้านะครับนะ พระกิ่งปาวเลศสองหน้านะครับ อ่าตรงนี้ครับรายการที่สามสิบแปดนะครับนะสามสิบแปดนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเก้านะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นเอ่อเจ้าแม่กวนอิมนะครับนะมีหมุดทองนะครับด้านหลังครับพี่เป็นตาชฎานะครับแล้วมีแร่ตะไบทองนะครับองค์นี้ครับมีแร่ตะไบทองนะครับอ่านี่ครับ อ่าเนื้อดำเนาะเนื้อดำเนื้อแกร่งๆสวยๆเลยนะครับนะเนื้อดำเนื้อแกร่งๆเนื้อสวยๆเลยนะครับรายการที่สามสิบเก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบนะครับอ่าเอาใจคนชื่นชอบหลวงปู่ทวดกันบ้างนะครับตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดเนาะอ่านี่ครับเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับนะเลี่ยมเก่าเลยนะครับนี่ อ่าหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดเนื้อว่านนะครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับพี่คราบผงคราบไข่ขึ้นเต็มเลยนะครับนะคราบไข่ขึ้นเต็มนะครับอ่าองค์นี้ครับรายการที่อ่าสี่สิบนะครับนะ ต่อไปครับรายการที่อ่าสี่สิบเอ็ดนะครับเนาะนี่ครับเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรนะพี่นะเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับองค์นี้ครับมีการทาทองมาด้วยนะพี่นะมีการทาทองมาด้วยนะครับอ่านี่ครับ โอ้โหนี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับผมรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับนะหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบสองนะครับอ่าองค์นี้ก็เป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับพิมพ์คมเลยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเบญจรงค์นะพี่นะเป็นเนื้อเบญจรงค์นะครับเนื้อหลากสีนะครับพี่อ่านี่ครับนิ้วมือชัดเจนเลยนะครับเนาะเนี่ยนิ้วมือคมๆเลยนะครับพี่ อ่าองค์นี้ครับรายการที่สี่สิบสองนะครับอ่ารายการที่สี่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบสามนะครับ องค์นี้ครับอ่าเป็นสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะครับเนาะด้านหลังมีพญาครุฑมีดอกพิกุลประดับเพชรพลอยนะครับองค์นี้ครับมีกลิ่งนะครับแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับพี่นะแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับโอ้โห รายการที่เอ่อสี่สิบสามนะครับนี่คราบเก่าๆเลยนะครับนะ เนี่ยครับ ดูครับชอบถูกใจนะครับมาปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ อ่ะรายการที่สี่สิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบสี่นะครับ อ่าวันนี้ครับเป็นสมเด็จม้วนเปียกทองนะครับนะเป็นสมเด็จม้วนเปียกทองเนาะอ่ามีคราบแป้งเดิมๆสวยๆเลยนะครับ อ่านี่ครับ คราบผงคราบไข่เนาะอ่ะ องค์นี้รายการที่อ่าสี่สิบสี่นะครับนะสี่สิบสี่ครับสมเด็จม้วนเปียกทองนะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่สี่สิบห้านะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพระกิ่งสามเสียนนะครับนะเป็นพระกิ่งปวเรศสามเสียนนะครับอ่า นี่ครับโอ้โหเปียกทองนะครับเนาะคาบกงคาบไข่ขึ้นสวยๆเลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับอ่าเป็นพระกิ่งสามเสียนนะครับองค์นี้นะครับรายการที่สี่สิบห้านะครับนะรายการที่สี่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบหกนะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่ามีแร่อัญมณีนะครับเนาะแร่อัญมณีนะครับที่องค์พระด้วยนะครับนี่ครับกรอบน่าจะเป็นทองเหลืองเนาะแล้วก็ด้านหลังครับมีฝั่งตะกรุดมานะพี่นะด้านหลังมีฝั่งตะกรุดมาเลยนะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับพี่ตรงนี้ครับรายการที่อ่าสี่สิบหกนะครับนะสี่สิบหก ต่อไปครับรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับอ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนะนี่ครับขัดสมาธิเพชรเลยนะครับมีเลี่ยมกรอบทองเหลืองหลังมังกรนะพี่นะเลี่ยมกรอบทองเหลืองหลังมังกรเลยนะครับ อ่ามีหมุดด้วยนะครับตรงนี้ครับปิดทองล่องชาตินะครับชัดเจนนะครับ อ่ารายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบแปดนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่า ปิดทองล่องชาตินะครับเนาะเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่เลี่ยมกรอบทองเหลืองหลังมังกรนะครับนะกรอบทองเหลืองหลังมังกรประดับเพชรประดับพลอยนะครับสวยๆเลย อ่ะองค์นี้นะครับรายการที่เอ่อสี่สิบแปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบเก้านะครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ท่านสมเด็จโตปฐมเทศนาครับเนี่ยครับสังเกตเลยนะพี่นะว่าใบหน้าท่านนี่ชัดมากเลยนะครับนี่ครับจมูกปากตานะครับโอ้โหชัดจริงๆเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็อะไรนะมีเป็นกรอบทองเหลืองนะครับประดับเพชรพลอยเนาะหลังมังกรนะครับ อ่าตรงนี้ครับรายการที่อ่าสี่สิบเก้านะครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับนะรายการที่ห้าสิบนะครับอ่าก็แถมมานิดนึงนะพี่เนาะเป็นขุนแผนเคลือบนะครับนะนี่ครับอ่าขุนแผนเคลือบนะครับ อ่าเก่าๆสวยๆเลยนะครับนะชอบถูกใจนะครับทักไลน์โทรมาปิดกันได้เลยเนาะอ่ารายการที่ห้าสิบนะครับนะ อ่ะก็ อี พี นี้ก็องค์ละสามร้อยบาทนะครับนะสี่องค์พันเนาะอ่ะ ก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ